น Bye bye. See you later. Maybe see you in Jamaica. Bye bye. Take care. Love you. Love you all. เพราะว่า กำลังสิ แพ็คกระเป๋า แพ็คเครื่องสำอางต้องหาแนว ค่ะ ฟังอยู่ฟังอยู่จ้า เออ เขาเบิ่นว่าเขาอยู่ได้ละอันยิงฉันจะเอาสุดสีดำไม่เบิ่งเธอถ้าเบิ่งแป๊บหนึ่ง ฉันจะให้เบิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บ แป๊บเดียว บอกแล้วว่าพี่มีนาอยู่น้ำกลุ่มเสมอ ขอบคุณกับพี่มีนา thank you นะคะ พี่มีนาบิ๊กกิ๊กเหรอคะโอ้ย สีเขียวก็ขึ้นอยู่ได้กี่ ใช่ไหมสิไปใส่คือได้หาชุด โอ้กุ้งสิไปอันอันครีมกันแดดกู้ผิวโอ้ยวันนั้นเนี่ยใช้ได้อันเนี้ย จ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดไปนั่ง ไปแล้วตีเยียง ฉันก็รู้สึกว่ากุ้งเนี่ยเฮ็ดมาแตะโดนเลยเด้อจ้ะ อ่าอัน ไลฟ์เนี่ย บานี้ กุ้งก็มีคะแนนอยู่แล้ว เล็บก็เลิศในสามโลก <laughs> พี่จิ้ม กิน เอา เลิศวางแผนคักเนาะเตรียมไปตัดหนักๆคัก <laughs> บ่เมียนจ้าบ่มี No, it's not. It is my Facebook, right? I can say anything I want. I can talk everyone or I <laughs> เออ นึกว่าไปสองคนแม่แยง นึกว่าไปสวีทกันสองคน โอ้ยแสบตา คือหยังสีเล็บ แพ็คแพ็คกระเป๋าไปเที่ยว แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกัน ตุ้มหูพร้อม น้ำหอมพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ Bye bye. Take care. See you later. See you in Jamaica. Bye bye. See you. มิด มิดแต่มิด มาติดตาม เอ้าก็ย่างออกจากมิดแล้วนะหญิง มิดไหนของฉันก็มี สวัสดีด้วยจ้ะเด้อ มื้อนี้มา Say that you know <laughs> I was I was I was surprised what she did like that though. It's okay that I สวัสดิการสังคม คนงามปู๊ยบัดสิ กำลังแพ็คทางสามทางพุ่นน่ะฉัน เมื่อยคักติเปื่อยติมื้อนี่เป็นอหยังคือเปื่อย ไอ้บอกกล้าปล่อยเขาเลยเนาะก็หาบอกไป <laughs> ขอสีเขียวจักอันจักอันเอาจ้ะ นี่ สวยบ่ พี่ตื้มคิดถึงเช่นกันค่ะสันคิดถึงเด้อน้องจู สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าจู How are you? How are you? เด้ นั่นนะ แต่ว่าถ้าฉันไปเที่ยวฉันขึ้นบนน้ำเธอบ่ได้เพราะว่า อ่า เพราะว่าอัน Me too. I was I was get that. How was she thinking like that? How old I am? And I was not. โอ้มีเห็ดหูหนูน่ะเห็นอยู่ดึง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 น่ะเห็นอยู่หดหูหนูน่ะน่ะแม่นบ่นางแสง อันนี้คืออย่างไร อันนี้ใส่นี่ไหม นี่ด้วย เข้ม มะเขือเทศเอื้อยซื้อเอาจ้าเฮ้ยมาพี่บ่ให้ซื้อเลยมาเอาอยู่พี่หลายคือหยังนี่ ว่าจะเปิดโซโซ you want go out มามี โซโซ โซโซ come on you want to go out come on แจกดาวกับว่าเงิดเอ้ยจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่มีนา โอเคนะคะ ทุกคน bye bye นะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะขอบคุณค่ะไหว้งามๆค่ะไหว้งามๆ thank you very very appreciate that ค่อยเป็นค่อยไปจ้าตอนนี้ เก็บผ้าสิแพ็กกระเป๋าสเนสวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีน้องแสงดาว สวัสดี สวัสดีครับคุณทีมมามาจ้า อ่าพี่ทิมนี่ก็อยู่รัฐเมนเนาะจ้ะอยู่ you can uh, give the star for someone what I like, but this time so มาแบบไม่แต่งเลยแบบสวัสดีจ้าน้องกุ้งคนงาม สวัสดีค่ะ พี่ลาวันสวัสดีด้วยจ้าเด้อสิไปปล่อยจังเพราะว่าแวนคูเวอร์ไปโตลอนโตหันสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงสิบยี่สิบนาที แล้วก็จ้างคอนเสิร์ตหมอลำมาก อันดาราก็บ่ว่างจักคน ก็เลยสิไปเที่ยวจากอเมริกาได้บาทนี่ฉลองได้บาทเนี่ย Come on, come on, come on, come on. อากาศดีดีเย็นพอดีพอดีเด้อากาศนะอาจารย์เนาะขอบคุณหลายๆจ้า กุ้งกะอ่าแพ็คกระเป๋าไปน้ำบอกไปน้ำนะจ้าเรียบร้อยแล้ว Say that you know <laughs> I was I was I was surprised what she did like that though. It's okay. แต่อามาดึงคนจากกลุ่มของ ซี อี โอ หนึ่งแห่งหนึ่งมาให้ได้ Oh my goodness, don't หนึ่งได้เหยียงแป๊บพี่ต้อย ขอบคุณแม่ลำปาง ขอบคุณน้องแสงดาวอ่าขอบคุณพี่ลาวันเด้อจ้าเด้อที่มาให้กำลังใจจ้าจักหน่อยฉันกับฉันอาจสิบ่ขึ้นโดนหรอกแต่ว่าฉันก็สิลองเบิ่งซื่อๆนี่แหละเพราะว่ามื้อนี้ฉันบ่มีคลิปฉันก็เลย นี่ซื่อๆแป๊บเดียวเครื่องฟันนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าอาจารย์แซม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อก็ยังบอกเก่งคือเก่านั่นล่ะจ้า สวัสดีค่ะน้องลาวัน Unbelievable, I can say that. I I don't know why she thinking like that. I I didn't get it like สวัสดีด้วยจ้าเด้อมื้อนี้มาเยี่ยมสามีว่าเอ้ามันอยู่ไกลๆเฮาแต่เฮาออกบินขึ้นไปนี่ก็แป๊บเดียวนึงว่าซั่นเพิ่นว่าแม่นแม่นเดี๋ยวมื้อหน้าข้าวหน้าคงสิไปเที่ยวทางพุ่นล่ะ สวัสดิการสังคม คนงามปู๊ยบัดสิกำลังแพ็ค แบบอยู่แบบจังสี่เลยเวลาสิเฮ็ดสเต็กให้สามี แล้วก็ไปเอาอ่าอาวิขึ้นจ้าในเลี้ยวนะจ้ะโฆษณาจังสิเขามาได้จ้ะพี่ พยายามที่อาจารย์พ่อพยายามที่เฮาสิเฮ็ดได้นะจ้ะแต่ก่อนกุ้ง เอา เลิศวางแผนคักเนาะเตรียมไปตัดหนักๆคัก <laughs> บ่เมียนจ้าบ่มีจ้ากำลังสิแพ็คกระเป๋า แพ็คเครื่องสำอางก่อน เป็นจังไดเยียงสำบายดี แพ็คกระเป๋าได้ผม อันนี้เอาไปด้วย อ่ะแค่ไหน <laughs> เออ นึกว่าไปสองคนแม่เหยียง นึกว่าไปสวีทกันสองคน จ้ากำลังสิแพ็คกระเป๋า แพ็คเครื่องสำอางก่อน เป็นจังไดเยียง สำบายดี กระต่ายหน่อยไปน้องก็นะหือ ไปติดผมเพื่อเวลาเขียนตาเนาะ สิได้รู้ว่า บอกครับ